สวัสดีครับทนายณัฐนะครับ ประเด็นข้อต่อสู้ของคดีล้มละลาย ผมจะพูดถึงหลักการเบื้องต้นก่อนนะว่า ไม่ว่าจะเป็นนิติบุคคลหรือบุคคลธรรมดา ถ้าเป็นนิติบุคคลก็พวกบริษัทห้างร้านต่างๆห้างหุ้นส่วนจำกัดต่างๆเหล่านี้นะครับ ถ้าคุณเป็นหนี้เกินสองล้านบาทแบบนี้คุณจะถูกฟ้องล้มละลายถ้าเป็นบุคคลธรรมดาถ้าเป็นหนี้ทุกอย่างรวมกันเนี่ย เป็นหนี้เกินหนึ่งล้านบาท คุณก็จะถูกฟ้องล้มละลายได้เช่นกัน ประเด็นข้อต่อสู้นะครับหรือประเด็นแห่งคดีเนี่ยที่ศาลท่านพิจารณาประเด็นหลักๆนะครับในคดีล้มละลายก็คือว่า คุณเนี่ยสมควรจะถูกพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาดหรือไม่หรือคุณสมควรที่จะถูกพิพากษาให้ล้มละลายหรือเปล่า นี่คือประเด็นหลักๆในการ ตั้งข้อพิพาทแห่งคดีเวลาเราสืบพยานกันก็ต้องมีประเด็นหลักๆเหล่านี้อยู่เพราะฉะนั้นเมื่อคุณไม่อยากล้มละลายไม่อยากพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาด คุณก็ต้องยื่นคำให้การสู้คดีสืบพยานกันนำพยานหลักฐานกันมาพิสูจน์ว่าคุณยังมีความสามารถในการชำระหนี้ก้อนนั้นตามที่เขาฟ้องมาหรือคุณมีทรัพย์สิน พร้อมหรืออาจจะพร้อมที่จะชำระหนี้ นะนี่คือหลักการเบื้องต้นประเด็นคร่าวๆนะครับ หลักๆเนี่ยที่เขาสู้กันเนี่ยที่เคยทำมาก็เช่น คุณมีทรัพย์สินพวกอสังหาริมทรัพย์พวกบ้านพวกที่ดินตามที่ต่างๆคุณยังมีรถยนต์มีบัญชีเงินฝากมีเงินฝากอยู่นะหรือมีการปล่อยเงินกู้ปล่อยสินเชื่อให้บุคคลอื่นเขากู้ไปแต่ยังไม่ได้รับเงิน หรือมีรถ ที่สามารถชำระหนี้ได้หรือเอาไปขายแล้วชำระหนี้ได้หรือคุณมีหน้าที่การงานที่ดีมีฐานะมั่นคง ได้รับเงินเดือนจากที่ต่างๆมีหุ้นส่วนในที่ต่างๆสามารถนำเงินเหล่านั้นเนี่ยมาชำระหนี้ได้ หรือคุณเนี่ยชำระหนี้ไปบางส่วนแล้วหนี้ที่แท้จริงเนี่ยมันไม่เท่ามันไม่เท่ายอดตามที่เขาฟ้องมา คุณเป็นบุคคลที่ มีความน่าเชื่อถือเป็นบุคคลสุจริตไม่เล่นการพนันเงินที่หามาได้เนี่ยเอาไปลงทุนทำธุรกิจในที่ต่างๆไม่สมควรให้คุณเนี่ยกลายเป็นบุคคลที่ล้มละสะละลายหรือไม่สมควรให้คุณถูกพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาดนี่นี่คือประเด็นต่างๆเวลาเขาสู้คดีกันในศาลนะครับเป็นตัวอย่างนะผมยกตัวอย่างให้ฟัง แล้วถ้าเกิดคุณเนี่ยสู้คดีแล้วจนศาลมีคำพิพากษาให้คุณล้มละลายหรือถูกพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาดเนี่ย มันจะถูกพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาดหรือล้มละลายไปตลอดชีวิตหรือไม่ ไม่นะครับ คุณไม่ถูกล้มละลายไปตลอดชีวิตคุณยังมีโอกาสได้เกิดใหม่ เพราะ การล้มละลายเนี่ยมีอายุความแค่สามปี เมื่อพ้นสามปีนับแต่วันที่ศาลมีคำสั่งหรือคำพิพากษาให้คุณกลายเป็นบุคคลล้มละลายคุณจะถูกปลดจากการล้มละลายจากนั้นคุณจะเป็นไทยคุณจะเริ่มธุรกิจใหม่ได้คุณจะสร้างธุรกิจใหม่ได้ต่อ พอเข้าใจในหลักการเบื้องต้นนะ แต่ทางที่ดีนะครับ ควรจะรักษาระเบียบวินัยในการชำระหนี้เอาไว้ แต่เข้าใจแหละครับ ช่วงภาวะที่มันเกิดโควิดขึ้นมาเนี่ย ก็หลายๆบริษัทก็ถูกฟ้องล้มละลายกันเยอะนะ กรรมการก็ถูกตกเป็นบุคคลที่ล้มละลาย เพราะฉะนั้นก็หลังจากปลดล้มละลายกันแล้วเนี่ย ก็ยืนขึ้นสู้กันต่อไปใหม่นะครับ วันนี้อาจจะไม่ใช่ของเรา วันแต่วันข้างหน้าเนี่ย คุณสามารถเริ่มธุรกิจใหม่ได้นะ ผมเป็นกำลังใจให้กับบุคคลที่มีคำสั่งพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาดไปแล้ว หรือล้มละลายไปแล้วนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ